อาชญากรรมที่คนสนใจอยู่ตอนนี้ก็คือกรณีเรื่องของสองผัวเมียที่ ทารุณเด็กกะเหรี่ยงนะครับ วันนี้ก็เบี้ยวพบพนักงานสอบสวนหรือตำรวจเนี่ยแล้วก็เตรียมถอนประกันและออกหมายจับนะครับทางด้าน ผู้บัญชาการ ตำรวจภาคหกเนี่ยก็ ตั้งเงินไล่ล่าแล้วประมาณ ค่าหัวหนึ่งแสนบาทเพื่อจะตามคนที่ สองท่านนะฮะคือ คุณ นาทีแตงอ่อนและก็นางสาวรัตนาปิยะวรธรรมนะครับซึ่ง เรื่องนี้เกิดที่จังหวัด กำแพงเพชรนะครับซึ่งซึ่งมองมองเรื่องนี้อะไรยังไง
เพชร คือเรื่องนี้ถ้ามอง ในแง่ของการ สองส่วนนะครับคือเรื่องการกระทำทารุณเนี่ย
ครับ
ถือว่ามีความผิดหลายกระทง
ครับ
นะครับ
แล้วเห็นเห็นภาพเนี่ยเด็กเนี่ย ข้างหลังนี่เวอะหวะด้วยรอย
น้ำร้อน
น้ำร้อน
ลวกนะฮะ เพราะว่า นอกจากจะเข้าข่าย แรงงานทาส
ครับ
นะครับกระทำในลักษณะของการใช้แรงงานทาส กระทำในลักษณะของการค้ามนุษย์
ครับ
กระทำในลักษณะของการ กักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับกระทำในลักษณะของการ ใช้แรงงานเด็กที่อายุไม่เกิน สิบห้าปี
ครับ
นะครับยังไม่รวมถ้าหากตรวจ บาดแผลตรวจอะไรขึ้นมาเนี่ย ว่าการกระทำทารุณนั้นเนี่ย ถึงชีวิต มีผลเล็งเห็นผลถึงชีวิตหรือไม่เนี่ย ไอ้ตรงนั้นก็อาจจะถึงเข้าขั้น เปลี่ยน การตั้งข้อ กล่าวหาเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ว่าถึงเรื่องคดีนี่ก็ถือว่าหนักสำหรับสองผัวเมียคู่นี้นะฮะ
ครับ ครับ
เพราะว่าการจะกระทำกับ ลูกจ้างแรงงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถว่าจะทำตามอำเภอใจได้
ครับ ครับ
เพราะมีกฎหมายมีอะไรที่
ถึงเขาจะเป็นคนต่างด้าวเป็นอะไรก็ช่างนะฮะเป็น
บังคับอยู่แล้ว ใช่ครับ
โดยเฉพาะคือความเป็นมนุษย์เนี่ย
อืม
บางที การที่กดขี่หรือละเมิดโดยที่เราคิดว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่คนไทย
อืม
หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
คนละเรื่อง
ครับ
คือคือการเป็นคนต่างด้าวก็คนละเรื่อง
ครับ ครับ
อันนั้นต้องไปว่ากันด้วย คนต่างด้าวหรือหลบหนีเข้าเมืองหรือไม่หรืออะไรต่างๆอยู่ในเกณฑ์ตรงนั้นแต่ถ้าว่ากันด้วยกฎหมายอาญาของของประเทศก็ต้อง
ครับ ครับ
ว่ากันไปตาม คดีอาญาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คดีที่เกี่ยวพันทั้งหลาย
ครับ
อันนี้อันหนึ่ง อันที่สองที่เห็นชัดเนี่ยก็เป็นเรื่องของความพยายามที่จะหลบหนีละตอนนี้
อืมครับ
นะครับเพราะว่าถ้าดูจาก
คือตอนตอนเป็นเรื่องเนี่ยต้องเข้าใจว่าเออมันเหมือนว่าเอ๊ะ คืออาจจะด้วยมองด้วยความเป็นธรรมคือบางทีถ้าคุณไม่คุณโดนกล่าวหาเนี่ย
อืม
ถ้าคุณมาสู้เราะมาสู้ความนึงบางทีคนก็จะคิดว่าเฮ้ยอาจจะโดนกลั่นแกล้งหรือมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้เด็กเอ่อรู้สึกเหมือนมีบาดแผลเยอะอย่างเงี้ยแต่ว่าว่าเวลานี้เนี่ยยิ่งคุณหนีก็เท่ากับคุณโดน
อืม
เกิดคนก็จะสงสัยว่าคุณยอมรับ
ใช่
สู้สู้สู้คดีความอะไรไม่ได้เลยต้องหนีคนก็ฟันธงไปโดนพิพากษาไป
อืม ล่วงหน้า
ล่วงหน้าแล้ว
อืม คือ เท่าที่ดูจากทิศทางข่าวตั้งแต่แรกเนี่ย
ครับ
นะครับ มีการตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันว่า กรณีคดี ที่ค่อนข้างที่จะ ร้ายแรงในลักษณะนี้เนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทาง
ครับ
เจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับให้ให้
ถึงได้ให้ประกัน
อ่า
นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะหลบหนีได้มีโอกาสที่อะไรเพราะว่าไม่ใช่คดีเล็กน้อย
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่า ก็ถือว่าอุกชะกันเหตุอุกชะกันเหมือนกันในการที่ก่อเหตุขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ย พอได้รับประกันตัว ก็เป็นไปตามที่หลายฝ่ายอาจจะคาดคิดอยู่แล้วว่า
ครับ
อาจจะมีความพยายามที่จะหลบหนี
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม้ว่าจะให้รางวัลนำจับ
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทเนี่ย จะสามารถนำตัวกลับมาได้หรือเปล่า
แต่ที่ปล่อยให้ประกัน อ่า ครับ
นะครับ เป็นบทเรียนมันจะเป็นบทเรียนให้กับ วงการ ยุติธรรมเบื้องต้นหรือเปล่าว่าจะพิจารณายังไง
ครับ
นะครับการใช้เกณฑ์ในการพิจารณาการให้ประกันการอะไรต่างๆรอบคอบขึ้นหรือเปล่า
คือคนคือมองอย่างเงี้ย คือพอเขาหนีเนี่ยคนก็จะคิดในแง่ร้ายคิดถึงกระบวนการยุติธรรมคิดถึงกระบวนการขั้นต้นว่าเอ๊ะมีนอกมีในอะไรไหมคือคนก็อดคิดไม่ได้เพราะทุกคนก็มีมีมีสิทธิ์คิดนะครับแต่ว่าความเป็นจริงอะไรยังไงเนี่ยกระบวนการสอบสวนคือตำรวจเนี่ย
ครับ คิดไม่ได้ อืม
ก็ต้องทำให้ให้ชัดเจน
โปร่งใส
โปร่งใส
นะครับ
นะครับ